ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอนหนวดเลย เอาให้ไปบ้านสาวไม่ถูกทางเลยคราวนี้
แถลงไขความสัตย์ออกมาบัดเดี๋ยวนี้ว่าลูกไปแต่หนใดมา
แถลงความสัตย์ออกมาบัดเดี๋ยวนี้ เอาไปฝนเล็บที่ไหนมา
ลูกไปเรียนหมอยากับทองเอก
ฮะ
ทำไมลูกถึงดื้อด้านเยี่ยงนี้แม่บอกแล้วไม่ใช่รู้ว่า
จนไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะห่อผ้าไปวัดฝางให้เลย
ลูกก็บอกแม่แล้วเหมือนกันเนี่ยคะ
เล่น ทำลายบ้านเนี่ยฮะเล่นพังบ้านเนี่ย
ว่าลูกอยากเรียนหมอยา แต่ในเมื่อแม่ไม่ให้ลูกก็ต้องหนีไป แล้วลูกก็คิดดีแล้วด้วยค่ะว่าลูกไม่ได้ทำเรื่องชั่วร้ายลูกไม่ได้ทำเรื่องเสื่อมเสียอะไรเลย
ฮะ นอนอยู่นิ่งๆมืออ่ะคันนะ
แต่ลูกไปหาความรู้ที่เป็นประโยชน์แต่เสียดายที่พ่อกับแม่ไม่เห็นด้วย
ขูดนั่นขูดนี่
แม่ชบา
หูทวนลมนะ
บอกแม่มาสิ ว่าคนเป็นลูกควรจะเชื่อฟังใคร
ฮะมันเป็นลูกคนจะเชื่อฟังใคร
เชื่อฟังพ่อแม่ค่ะ ต่อไปนี้ก็เชื่อฟังแม่
บอกมาสิ
ห้ามไปบ้านหมอทองอินอีกเป็นอันขาด
ต่อไปห้ามไปบ้านสาวอีกเด็ดขาด ได้ยินไหมที่บอกเนี่ย ดื้อนะ สอนรู้จักจำบ้าง เดี๋ยวต้องส่งเข้าไปโรงเรียนนะ
หัวหนู
ได้ยินไหมที่สอนเนี่ยได้ยินไหม
คิ้วฟูคิ้วหนาเหมือนคิ้วจริงดินสอเขียนคิ้วมิสทีน
ฟังรู้เรื่องอยู่ก็รู้จักจำบ้างอย่าทำเป็นเซอร์แกล้งไม่รู้เรื่องรู้นะว่ารู้เรื่องน่ะรู้นะ
จะให้ข้าช่วยพาหนีไปเรียนข้าทำไม่ได้หรอก
อย่าแกล้งโง่นะ รู้นะ งั้นอดนะไก่อ่ะ
สูงสุดแปดสิบสี่งวด
แพ้กระดูกไปเลย
รับเงินก้อนใหญ่
เอาไหมกระดูกอ่ะ
หัวลง
เอาเปล่า
ชีวิตไปได้
ไม่เอาก็อย่าแกล้งโง่ให้มันรู้เรื่องให้มันรู้เรื่อง
ต้องอดทน
อย่าความจำเสื่อม
และทน
ขึ้นบ้าน
รับประกันและตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้าปี
ไม่ลืมนะไป
ทนประหยัดต้องจัดมิตซูบิชิ Heavy Duty จ่ายครั้งเดียวทนเกินคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงข้างบ้านอีกเถอะเดี๋ยวเถอะ
แรงกว่า ประหยัดกว่า ด้วยเครื่องยนต์ เทเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า All Nissan Terra ราคาพิเศษ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ไปข้าว
ถ้าคุณยังไม่เจอรอยคิ้ว